เพราะหนูโตแล้วหนูก็อยู่ได้บ้าน
นี่โอเค TO เหรอ ไหนก็อยากลองเลี้ยงมั่ง ตัวเล็กดี TO TO อะไรนะ TON เนี่ย 5 เอาไปเลี้ยงไว้ดีกว่านะ ไม่แน่ใจชอบกินอะไรแต่ที่รู้ๆเราจะเอาไว้เลี้ยงไว้ในบ้านนะจ๊ะ โอเคไข่ฟองเล็กนะ ใช้ไฟด้วยอ่ะ จุดนี่ฮะใช้ไฟ อันนี้เอาป้า ไม่แน่ใจว่าจะจับได้ไหมเพราะโดโดนี่ก็จับไม่ได้หรอก ใช่ไหม เจ้าหนูกัมมี่ ฉันตั้งชื่อแกว่ากัมมี่นะได้ ฉันชื่อกัมมี่ ไม่ต้องตั้งชื่อก็ได้ทุกคน อย่าไปตั้งชื่อเลย มา วันนี้เราจะทำอะไรดีเรามาทำฟาร์มกันดีกว่าไหม มันน่าสนใจเหลือเกิน พวกสัตว์นี่ก็ไม่แน่ใจว่าเราจะเลี้ยงตัวอะไรกันดีนะ เพราะสัตว์ไดโนเสาร์ดีมันจะเป็นสัตว์ได้อย่างไร ใช่ไหมจริงไหม คนแมลงปอ คนแมลงปอแมลงปอติดไฟ ตายแล้ว ตายคู่ บ้านเรามีทีเล็กบุกแล้วล้อเล่นล้อเล่น ใครจะมาปล่อยทีเล็กวะ อุ้ยอันนี้ตัวนี้ตัวเล็กน่ารัก น่ารักสำหรับคนอื่นแต่ไม่ใช่น่ารักสำหรับฉันเข้าใจด้วยนี่ไงตายห่าเลย ชึบชึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบ นี่โอเคทุกคนมา ผมอยากให้ไอ้ก้อนนี้มันมีสัตว์อัปเดตเข้ามาอีกนะทุกคน เราจะได้แบบดีอะสัตว์น้ำเนี่ยยังไม่มีสักตัวเลย แต่ไม่แน่นะบางตัวจะมีสัตว์น้ำอยู่ตัวหนึ่งครับสไปโนนะครับแต่ไม่แน่ใจว่ามันจะใช้ได้ไหมนะครับ เพราะผมยังไม่เคยลองเลย นี่เพิ่งมาเล่นกันอีกครั้งเนี่ย เรามาเล่นกันอีกครั้งมันก็อัปเดตเรียบร้อยแล้วอ่ะ อยากจะบอกไว้ให้ มาตีศูนย์มัวเกลือ ดูตีศูนย์โอ้ทุกคนนี่เรามาเพิ่ม EXP กันก่อนมา เดี๋ยวเป็นหมวด ด้วย เดี๋ยว ขอกินน้ำแป๊บหนึ่ง มา เวล21บ้านเยอะๆโอเคเดี๋ยวเราก็ไปนอนกัน อึ๊บ หนอ วันนี้เราจะมาสร้างประตูนรกกันดีฝ่านะครับผม ซึ่งประตูนรกเราเอ้ยไม่ต้องสร้างก็ได้เพราะเราเนี่ยก็ไม่เอารู้นะว่าเราจะไว้ทำอะไรดี นะครับผม เนี่ยเราเค้กไว้ในบ้านดีกว่านะ ถ้า เฮ้ยอันเอ้ยแองออนนี้มันมีแมมมอสเนี่ยเอาแมมมอสกินเค้ก งำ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  กับ กินฝั่งนี้เหรองับ กินจะหมดแล้วแต่ไม่กินให้หมดหรอก โอเควันนี้เรามาสำรวจแถวบ้านเราดีฝ่านะว่าแถวบ้านเราเนี่ยมีตัวอะไรมั่งนะครับเรามีตัวอะไรมั่ง แถวบ้านเรามีโหดหินด้วยแหละ ทุบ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  ไป ถ้ามันใกล้สีแดงแล้วแปลว่ามันจะเริ่มมี การโชคดีเกิดขึ้นนะทุกคน โอ้ โอ้ยเราเจอถ่านทุกคนวายนี้เราเจอถ่าน โอ้โหอะไรวะเนี่ย เยอะเลยดูดิ แถวบ้านเราทำไมมันต้นไม้ยักษ์ขนาดนี้วะเนี่ย โอ้โห แล้วจะว่าไปเนี่ยเราเลี้ยงไดโนเสาร์เนี่ยแล้วไดโนเสาร์มันจะพาเราออกได้หรือวะ เพราะว่าต้องมีโอกาสตายเนี่ยแหละ เฮ้ยทำอะไรรอดีเนี่ย สู้กับทีเล็กรอไหมเนี่ย คนผมจะลองสู้กับตัวนี้ดูนะ ตัวหนึ่ง มันจะเป็นสัตว์กินพืชนั่นแหละน่าจะไม่ทำร้ายเราก่อนนะ นี่ทุกคนเราไม่ต้องกลัวนะว่าเราจะมีดาบหรือไม่มีดาบเพราะเรามีดาบอยู่แล้วทุกคนอย่าไปกลัวเลย แน่โห เราจะเอาแอปเปิลทองมาด้วยนะ แอปเปิลทองแอปเปิลทองแอปเปิลทองแอปเปิลเอา รองเท้าตู่ มา เราจะ สู้กับมันกันเลยดีกว่านะครับ ขั้นแรกเราต้องกินแอปเปิลทองก่อนเพราะสัตว์ใน ไดโนเสาร์ใน add-on นี้มันแรงมากแรงโคตรพ่อโคตรแม่แม่งแรงมาก อุ๊ยเห็นไหม แอปเปิลทองเกี่ยวมาเนี่ย ไป อุ๊ยมาสู้นะเว้ย โอ้ยไหนดูโล่ดิโอ้ แดงเกินนานๆทีเนี่ย นี่ โล่มันแตก เดี๋ยวโล่มันแตก เย้ยหนีดิครับ เย้ยวิ่งหนีดิ เข้ามาใหม่ดิโคตรมัน เขาเรียกว่าสเต็ปจุกสเต็ปจุกนี่หมุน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  โจมตีไปอีกทีนึงครับผมแม่งเอ้ยไม่ ซอยพอซอยแม่เอ้ย กินแอปเปิลทองก่อนทุกคน ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันคือตัวอะไรนะแต่มันก็เป็นไดโนเสาร์นั่นแหละ ผมเห็นมันตัวตอนแรกผมก็ไม่แน่ใจว่ามันตัวอะไรนะเพราะมันไม่เหมือนตัวอะไรเลย ป้าพ่อให้ ป้าพ่อป้าพ่อให้แน่ป้าพ่อให้ป้าพ่อให้ เฮ้ยอุ้ย แอปเปิลทองช่วยพ่อด้วย ทุกคนมันไม่โจมตีแปลว่ามันจะตายแล้วตายแล้ว ตายแล้วเอาโล่โล่โล่ มันหลายที่อยู่นะทำโล่แตกเนี่ย โอเค เห็นเปล่า มันก็จะดับของปองสมานี้แป๊บหนึ่งนะ โอ้ย พอจะฆ่าเสร็จ ทำให้เราอยู่น้ำไปมากเลย โอ้ เล่นอะไรวะเนี่ย นี่โอเคพอ ไปเรากลับบ้านกันต่อ ฝนตกอีก โอเค แค่นี้ฝนก็เลิกตกแล้ว ทุกคนนี่ถ้าฝนตกอันนี้มันจะดับปะ ไม่ดับเลยเนี่ย แต่ละไฟจะไม่ไหม้วะ แล้วแต่ว่ามันทำไงนะ ให้มันหายเนี่ย นี่ทุกคนผมมีอะไรจะให้ดูนะ อันนี้คือแบบ ผมไปดูจาก YouTube มานะครับผม มาเอาเบสล็อกมาก่อน เบสล็อกไม่เกี่ยวนะ แค่ต้องใช้ หลบไป แล้วก็เอาไข่ตัวอะไรก็ได้เนี่ยเสกมา ผมเช่นเอาวัวแล้วกัน เอาไฟมา งั้นเราขังวัวไว้ก่อนนะ เรามาทุบ ที่หลังนะครับ โอเค ประมาณนี้ โอเคมา หลังจากนั้นนะครับ ให้ท่านผู้ชมเนี่ย หาบล็อกอะไรที่มันทำให้ไฟไม่หายนะครับ มา แต่ผมลืมแล้วว่ามันใช้อะไรวะ อันไหนวะ ลืมละ อันนี้ลืมจริงๆ นี่คือเรื่องจริง ไม่ใช่การแสดงอะ โอเค จะเป็นอะไร นะ อันนี้เปล่า อันนี้นี่ เอา วาตูละ เสกวัวมาใหม่ วัว นี่ หลังจากนั้นนะ โอ้ ฝัก หลังจากนั้นให้ท่านผู้ชมเอาสโนว์บอลมา หิมะนั่นแหละ ตั้งเถอะ มันมีอยู่นี่หว่า เนี่ย เธอเนี่ย ทำไมไม่ได้อ่ะ พี่ เดี๋ยว หิมะ นี่ทุกคนนะดูวัวนะ วัวตัวนี้จะติดไฟนะทุกคนนะ เห็นมาทุกคนสามารถเอาไปลองกันได้นะ ถ้าทุกคนเล่น Minecraft อันนี้ทำในคอมไม่ได้นะทุกคน ผมไปดูมาแล้ว แต่เล่นแต่ทำใน Minecraft PE ได้นะครับ หรือ Minecraft ในโทรศัพท์นั่นแหละนะ แล้วก็ทำประมาณนี้นะ เราต้องอยู่ตรงไฟนะ แล้วก็ให้ตัวที่เราจะปาไว้ตรงกลาง แล้วเราก็บินไปเลย ต้องปาให้โดนด้วยนะทุกคน เราต้องให้ มันต้องโดนนะทุกคน ถ้าไม่แม่นเนี่ยมันไม่ได้นะทุกคน เอาไม่โดนอีก อีเวน มันค่อนข้างที่จะโดนยากนะทุกคน เพราะเราเนี่ยมองไม่เห็นน่ะ แต่ไงผมก็มองเห็นอยู่ดีนั่นแหละ จุ๊บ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  จุ๊บน่ะ โอเคทุกคนแล้วก็สามารถไปลองกันได้เลยนะครับผม ใครที่เล่น Minecraft มือถือนะ หรือว่าไปหาลิงก์จากคนที่เขารีวิว Minecraft หรือแจก Minecraft นะครับ ทุกคนก็สามารถไปหาจากเขาได้นะครับทุกคนมา เรามาดูเอกของเรากันต่อเลย ตั้งชื่อดาบก่อน ดาบ โง่ โง่ ดาบโง่โง่ ตึกตักตึกตัก ตายโง่โง่อันนี้คือ ตายโง่โง่นะครับ ตายโง่โง่ ใช่ไหมเนาะ โอเค ขอไปฉีดสักแป๊บหนึ่งนะครับ อีฟราปี งอ เดี๋ยวถูกแล้ว เป็นไรเป็นล้อ งอ ยังไงล่ะเราลืมทิ้งแอปเปิลทองด้วย นี่ทำให้ โต แม่อาจจะจับไม่ได้นะ แล้วไม่กินอะไรเลยอะนอกจากอันนั้นอะ ดูดิ อ๋อใช่เนื้อ เวน คือผมยังไม่รู้ไงอันนี้มันคือตัวใหม่นะทุกคนเนี่ย ผมไปหามาจากช่องหนึ่งนะ ซึ่งตัวเนี้ยผมมันคือตัวใหม่นะทุกคนไม่สามารถขี่ได้ เพราะมันก็คือ ให้มันตามผมมา มานี่ลูก ออกมาลูก ออกมาลูก โอเคเราจะให้มันสู้กับตัวกระป๋อยหนึ่งก่อนนะครับคือไก่เอเอเอ อ๋อโจมตีอ่ะ หนีไก่ โอ้โหเป็นสัตว์ตั้งดึกดำบรรพ์โอเคดูแล้วลูกโอเคลูกไม่สู้โอเคโอเคจิ้งจกตาแห้งอ่ะ เป็นจิ้งจกตาแห้งเลย โอเคก็ถือว่ามันไม่สู้กับใครแล้วกันนะเพราะมันน่าจะไม่ก็เก่งเรื่องการต่อสู้นะเพราะตัวอะไรก็จะพ้อยนึงนะครับแต่มันก็สู้ได้นะ ทำเป็นเล่นมันก็สู้ได้นะทุกคนนะ หรือว่ามันใช้กระดูกวะ เนี่ย โอ้ยแหลก เนี่ย แล้วผมลองเสกไก่มาไว้นะในบ้าน ดูซิว่ามันจะกัดไหม อ่ะเป็นสัตว์ เป็นมิตรเฉยเลยอ่ะ ไก่ตายห่าเลย เออไม่ได้งั้น กัดสิลูก อ้าวลูกเรา เอาเอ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  ผมจะเรียกเขาว่าสลาเมนเดอร์น้อยคุง ค่ะมันหนีอ่ะ ปิดท้ายให้ก็ได้ประตู โอเคทุกคนก็สำหรับ EP นี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนเฮ้ยอย่าไปเหยียบบนแคบข้าสิวะ เค้กข้าวไว้กิน โอเคทุกคนก็สำหรับ EP นี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปข่าวสารเลย ลูกเป็นไรอ่ะลูกดื้อเหรอเนี่ย ลูกดื้อเหรอ แล้วผมจะจอดเขาไว้ตรงนี้แล้วกันนะ เฮ้ยลูก นี่ นั่งทำไมตั้งบนฟ้า มานี่ เฮ้ย ลูกของดิฉัน และนี่ค่ะ เดี๋ยวบิดไปไหนลูก เฮ้ยบิดไปไหนเนี่ย การจะส่งคลิปแล้วนะเนี่ย โอ้ โห เล่นเหี้ยอะไรวะเนี่ย นี่เลย วันนี้ โอ้โห กลายเป็นนกนางนวลไปแล้ว วันนี้ โอ้ยลูก โอ้โหแล้ววันชาตินี้จะได้กลับบ้านเนี่ยบ้านเนี่ย โอเคโอ้โห กลับบ้านเลยโอ้โห โอ้กลับบ้านเลย โอ้โห ไปทำไมอะเนี่ยโถ ลูกไอ้ตัวไดเมโทรดอนน้อยเนี่ยมันยังไม่ไปไหนเลย มันยังอยู่แต่บ้านเนี่ย โอเค ก็คลิปนี้ก็จบจริงแล้วโห บินไปไหนร่อนเลยดู เดินไม่ทัน แล้วของเราก็ให้มันเดินเล่นเถอะ โอเคนะ ก็สำหรับ EP นี้ก็ นั่นแหละนะครับผมก็ บ๊ายบายหวังว่ามันคงไม่ตามมานะ